คืออาการนี้นะครับ
ครับ
ไม่เปิดใช้งานมันก็ดังอย่างเงี้ยทั้งวันทั้งคืน
อือฮึ
ไม่ใช่ว่าไม่ใช้งานแล้วดับนะ
ครับ
ที่ผมถามอ่ะคุณอาตอบว่าใช้งานแล้วดับ
อือฮึ
อันนี้คือไม่ใช้งานก็ไม่ดับ มันจะดังตัด
ผมต้องมาปิดสวิตช์
อ่า ดังตัด ดังตัด ดังตัดนะครับ
ฮะ
นี่คำตอบมันอยู่ตรงนี้ ดูดีๆนะครับ
ครับ อือฮึ
อืม เนี่ยนะคือคำตอบเห็นไหม เพราะว่าผมได้ยินเสียง ตุบตุบตุบ
ครับ
ตุบตุบตุบ
โอ้โหแล้วนี่มาจากไหน ตอนช่างทำ
ใช่
ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ มันไม่มากับเครื่องหรอกครับ
เอ๊ะ แล้วช่างทำก็คือตัดแล้วมันก็อยู่ในท่อนี้
ก็อะไรสักอย่างนะครับคุณอามาจากคนเนี่ย อ่ะ เดี๋ยว ลองดู
อือฮึ
มันร้อนแล้วมันก็น็อก พอมันหายร้อนมันก็ทำต่อ เดินนิ่มๆ เงียบๆ
อืม
ซีดๆ เป็นปกติ เรียบร้อยครับ แค่นี้แหละ ไม่มีอะไร
อันนี้จัง